สวัสดีค่ะ ภูพิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เรามีสูตรทำเซรั่มที่จะช่วยให้ผิวฉ่ำโกลอย่างเป็นธรรมชาติและผิวดูสุขภาพดีมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคลิปค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิค เมืองหละปูนนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปในชามนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ใส่ลงไปอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้งอีกครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็กาแฟอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักส่วนผสมของเราใส่ในขวดที่มีฝาปิดสนิทนะคะ เซรั่มสูตรนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวผ่อนคลายค่ะ ป้องกันผิวจากริ้วรอยนะคะ ทำให้ผิวกระจ่างใสและที่สำคัญนะคะ ทำให้ผิวดูโกลอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เปลือกส้มแห้งลงไปสัก สองสาม ชิ้นค่ะ วิธีใช้นะคะเขย่าขวดก่อนใช้ค่ะ จากนั้นเราก็ทาเซรั่มลงบนใบหน้านะคะ ใช้ก่อนนอนค่ะ ตื่นขึ้นมาผิวก็จะกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ